สวัสดีครับ บรรยากาศดีมาก นะ วันนี้มากับ พี่สาวท่านหนึ่งนะฮะ เจ๊ป้อนะฮะ เจ้าของสวนมะพร้าวแม่สาย กาลิน่าคาเฟ่นะครับ ก็มาลงกระชังนะ เตรียมที่ จะ ไม่น่าเจอก้าเพราะมันกระจายไปทั่วนี่ ถ้าเจอก็ดีก่ะ
ไม่รู้นะลองงมดู
ลองงมดู
อือ
เจอตัวหนึ่งนะครับนี่มาดูกันผมขออนุญาตจับดูแล้วกันหอยขมรัตนะ นี่ สวย ผิวได้ก้นได้งามแต่ว่า
อ้วนด้วย
ผมบอกแล้วเห็นผมบอกแล้วว่า
อ้วนด้วยนะ
ตรงเนี้ยมันจะเป็นสีส้มตรงกลางวันนี้นะตอนที่มันยังอายุน้อยอยู่นะ สีส้มแม่นๆเลย เนาะ
อ่ะ
แล้วก็บอกเลยว่าลองตักไปอีกได้ไหมคะ
ไม่น่าจะได้แล้วไม่เห็นเลย
ไม่เป็นไรถ้ายังไงไม่ห่วงเพราะผมซื้อโทรศัพท์รุ่นกันน้ำละ เมื่อกี้โชคดีฟุกเนาะ
อ่า
มาอยู่มุมไงไม่รู้ นี่ได้อีก2ตัวโอ้3ตัวเลยนะครับนี่
อ๋อนี่ เนี่ยรุ่นเดียวกันเลย <laughs> ยิ้มได้แล้วค่ะ
ยิ้มได้ยังยิ้มได้ยัง เสียดายเราเพิ่งจะมากลับมาสู่มุกนี้เนาะ
โอ้
เราน่าจะลงกระชังตั้งแต่แรก
ไม่เป็นไร
ไม่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
สู้มัน
สวยงามสวย
อ้วนด้วยนะ
อ้วนด้วยเห็นไหมผมบอกแล้วว่ากระชังเขาชอบน้ำลึก ผมบอกแล้วเขาชอบน้ำลึกน้ำเย็น นะครับ เนี่ยสามแล้วนี่ไซส์นี้เขาเรียกว่าเหรียญไม่ใช่ลูกตะขบนะเหรียญบาท
อะไร
แล้วเราเรียกเหรียญบาทกับเหรียญ2 บาท
อันนี้รุ่นนี้เยอะมากเลย
ดีแล้ว
ก่อนๆนะไอ้หนุ่มวันก่อนไม่ปิดกั้นนกมากิน
อีกหน่อยผมจะมาซื้อกับเจ๊แล้วนะ วันนี้ผมมีออเดอร์300แต่เป็นตัวใหญ่
เหรอ เนี่ย
ครับ ดูสิ สวยงามเลยเท่าเหรียญบาทเดือนกว่า
ได้เดือนกว่า เดือนกว่า
เอาเธอเจ๊ลงอีกชุดหนึ่ง
นี่ไง
จัดไปเลยไฟกระพริบ
เห็นไหมเห็นไหม
สวยสวยสวย นะครับ นี่พี่สาวเขาลองผิดลองถูกจากไอ้บ่อโครงสร้างทางในนู้นนะผมบอกตั้งแต่แรกว่าให้ทำตรงนี้แต่พี่สาวเขาก็คือเราไม่ขัดใจเจ้าภาพ เพียงแต่ว่าตรงนี้ผมเน้นว่า หอยชอบน้ำลึกนะครับชอบน้ำลึกเนาะ แล้วน้ำที่มหาศาลอย่างนี้ออกซิเจนเขาเยอะไง เดี๋ยวผมจะหาให้เจ๊ซื้อชุดโซลาร์เซลล์ทำเป็นน้ำตกอ่ะป๊อปป๊อปป๊อปหรือว่าน้ำเวียนอ่ะ โซลาร์เซลล์อ่ะ
อืม อืม
คือประมาณ1,000 กว่าบาทอ่ะ
อืม
โซลาร์เซลล์ที่แบบทำน้ำตกทำนั่นนะ
ปั่นน้ำไง
ปั้นน้ำอะไรอย่างนั้นอ่ะ
วันก่อนนะน้องเพชรวันก่อนเจ๊ไม่ได้เอานี่มาปิดนะ ไอ้นกมันหากลางคืนเนอะ
ฮะ
มันจิกเอาออก
ต้องหากินกลางคืนเลยเหรอ
เออ
เอ้ยไม่ได้แล้วต้องปิดเพิ่มแล้วเนาะ
เออมันคอมันยาวคอมันยาวมันก็
อยู่ทางฝั่ง อ๋อมันเกาะฝั่งแล้วก็ขอจิกอ๋อ
เออ มันเกาะฝั่งแล้วก็เออมันจิกเอาเพราะว่าหอยมันอยู่ริมนั่นไง
อ๋อ
เห็นเอาไปสองวันแรกหนึ่งตัววันที่สองสองตัวอ้ายเลยเอานี่มาปิด
อ๋อนี่คือความรู้ใหม่นะนกกระยางคอยาวนี่หากินกลางคืนด้วย
เออท่านนี้ เออ ใช่ ถ้าอันนี้ไม่มาเพราะมัน
เพราะเราเปิดไฟนี่นอ
อืม
อ๋อมันก็เลย แวบมันดู น่าเสียดายมากนะครับนี่คือความรู้ใหม่นะครับ พบกันคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ